เสาร์นี้พร้อมเดือด รถถัง-อนาโตลี นำทัพแถลงศึก ONE 169 รายการสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี เตรียมกระหึ่มลุมพินี ณ โรงแรม ดับเบิลยู กรุงเทพ ONE แชมเปี้ยนชิพ องค์กรศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แถลงข่าวศึก ONE 169 อนาโตลีกับรุ่งรุ่งที่จะจัดขึ้น ณ สนามมวยเวทีลุมพินี เสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ตรงกับเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาไทย จัดหนักชูโรงด้วย 3 คู่ไฮไลท์ ชิงเข็มขัดสุดเดือด โดยมีเหล่านักกีฬาระดับซุปเปอร์สตาร์และดาวรุ่งร่วมแข่งขัน พร้อมด้วยทัพสื่อมวลชนหลายร้อยสำนัก อินฟลูเอนเซอร์ และแฟนคลับเข้าร่วมงานมากมาย ศึก ONE 169 เสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ณ สนามมวยเวทีลุมพินี ชมสดพร้อมกันมากกว่า 190 ประเทศทั่วโลก คัดสรรนักสู้ระดับท็อปขึ้นสังเวียนมอบความมันเป็นของขวัญแฟนกำปั้นส่งท้ายปี 2567 การันตีเดือดทุกคู่พร้อมเผยแผนการจัดแข่งขันปี 2568 สุดยิ่งใหญ่
เสาร์นี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับรายการวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับก็สำหรับผมเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยนะครับผมก็เต็มที่ครับผมเตรียมตัวแล้วก็ทำร่างกายมาอย่างดีครับเพื่อจะรักษาแชมป์เข็มขัดเส้นนี้ไว้ให้อยู่กับประเทศชาติบ้านเราไว้นานๆครับ
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ความพร้อม 100% แล้วครับ เดี๋ยวใกล้ๆกลับแล้วครับ ก็ยังไม่เล่าอะไรนะ
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ความพร้อมก็ 100% เต็มครับผมรอวันเสาร์อย่างเดียวครับ
อย่างวันนี้เจอคู่ต่อสู้อะครับเรามีความกังวลกลัวอะไรอย่างไรครับ
สำหรับคู่ต่อสู้ที่เจอวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนเวทีครับ
ครับแล้วความสนุกที่เราจะได้เจอครับกับคู่อื่นด้วยครับเป็นไงครับ
แน่นอนครับก็วันจัดเมื่อไหร่จัดที่ไหนสนุกแน่นอนครับรายการ ONE Championship ทุกครั้งครับจัดดูเดือดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าคู่มวยทุกคู่จะไม่สนุกสนุกทุกคู่ครับผม
ครั้งนี้มีโอกาสที่จะไม่ครบยกนะครับ
ก็เราไม่ประมาทคู่ต่อสู้ดีกว่าครับเราจะอยู่ในเกมของเราจะ อยู่ที่ว่าเขาจะเสียเปรียบให้เรายกไหนเราก็จะพยายามทำยกนั้นให้ได้ครับ
คิดว่าสิ่งที่เราได้เปรียบที่สุดจุดแข็งของเรา
จุดแข็งครับการที่จะชกกับเจคอบสมิธนะครับจุดแข็งของผมผมคิดว่าผมจะ แก้ไขสถานการณ์บนเวที ได้เร็วกว่าเจคอบสมิธครับ
คราวนี้ชกในบ้านเราเองด้วย คิดว่าตรงนี้จะเป็นแบบจุดเสียได้เปรียบเสียเปรียบยังไงเกี่ยวกับแรงเชียร์ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยมีส่วนไหมคะ
เอาจริงๆผม ไม่ค่อยชอบต่อยที่บ้านเกิดนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันเป็นสิ่งที่ผมชอบคิดในแง่ลบไปก่อนเพราะผมคิดว่า คนอื่นอาจจะมั่นใจตัวเองสูง แต่ผมเป็นคนที่ไม่เคยมั่นใจตัวเอง ทุกไฟต์ตั้งแต่ต่อยตั้งแต่เล็กยันโต ผมเป็นคนยิ่งชก บ้านเกิดเราเนี่ยผมเป็นคนที่ คิดในแง่ลบตรงที่ว่าถ้าเราแพ้ ท่ามกลางกองเชียร์คนไทย ประเทศไทยจะเสียใจแค่ไหนอะไรเงี้ยผมคิดไปแง่ลบก่อนนะครับ ทุกๆไฟต์ครับผมก็เลยแบบ จะกดดันตัวเองมากกว่าที่ชกในบ้านต่างกับที่ผมไปชกเมืองนอกครับผม สบายๆครับไม่เคยเครียดไม่เคยกดดันอะไรเลย เพราะว่าเราตัวแทนคนไทยไปชกต่างแดน ผมคิดว่าผมสามารถโชว์สปิริตในรูปแบบมวยไทยของผมเนี่ยได้ดีมากๆครับ
แสดงว่าครั้งนี้ก็กังวล
คราวนี้จะก้าวข้ามผ่านความกลัวตัวเองได้
อะไรนะครับเอาทีละคนครับ
อ่ะเริ่มจาก
แสดงว่าครั้งนี้ก็ยังกังวลเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ก็ในชกบ้านเกิดทุกครั้งก็กังวลทุกครั้งแต่ก็เต็มที่ทุกไฟครับ
คิดว่าจะก้าวข้ามผ่านความกลัวตัวเองตรงนี้ได้
เราต้องผ่านไปได้ครับไม่ว่าเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ครับ
ผมอยากให้พูดถึงน้ำหนักครับเป็นไปตามเกณฑ์ที่เราวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ตอนนี้เกินอยู่ประมาณกิโลนึงครับก็พรุ่งนี้ยังมีเวลาครับแล้วเราก็กินน้ำวัดค่าน้ำแล้วก็พอดีครับ
ไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่อง
ไม่ได้กังวลครับผม
ครับสุดท้ายครับอยากให้ฝากรายการนี้หน่อยครับที่เราได้เจอกัน
ครับก็อยากฝากแฟนมวยทุกท่านครับแล้วก็ พี่ๆทุกคนนะครับ ประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกนะครับก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นไฟเวทผมก็อยากจะรักษาเข็มขัดนี้ไว้นานที่สุดให้อยู่กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราครับผม
โอเคครับ
โอเคนะครับ